วัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ สวัสดีนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคน ไผผ่าน วิ่งผ่านมากายมาเห็นยายก็แวะมาทักทายได้นะคะ ถ้าบางทีเพิ่นนอนช่วงเช้าก็จะได้ช่วงบ่ายๆจั่งซี้ก็ได้เอามานั่งอยู่นำเนาะจ้ะไลฟ์สดเนาะนอนช่วงบ่ายน้องซูโม่ไม่สบายช่วงเดือนธันวาตั้งแต่วันที่13บ่ได้ไลฟ์สดเลยพี่น้อง ยายยังบ่ทันได้ผ่านนำเพิ่นเลยพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนมาแวะมาทักทายแวะมาเยี่ยมบ้านยายลำดวน มาทักทายกันแน่ถามข่าวกันแน่จ้าเป็นจังไดแน่ เมื่อวานนี้ไล่บ่ได้เลยพี่น้องเป็นวันแรกแหกมานเนาะค่ะ ที่มารายงานตัว เมื่อวานนี้ไล่บ่ได้เลยพี่น้องเป็นวันแรกแหกมานเนาะค่ะ ที่มารายงานตัว เสียงรถพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ เข้ามาชักทาย อีกแป๊บๆก็จะ เมษาสงกรานต์แล้วแวบๆแต่ละปีเวลา สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไล่ตั้งแต่เดือนธันวาพี่น้อง นี่ทาให้จินอยู่เด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สดเพื่อสะสมนาที นำเพิ่นเนี่ยจ้า โทรศัพท์บ่เป็นใจ ไล่ไปบ่ได้ยินเสียงเจ้าของได้ลบทิ่มซื่อๆบัดนี้จะมาไล่ช่วงบ่ายอีกก็บ่ได้อีกพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกมานมื้อวานก็ว่าจะไล่ก็ติดๆขัดๆทุกอย่างพี่น้อง ไม่ได้ไลฟ์สดเลย มาให้กำลังใจ กันเด้อจ้าเด้อ ขอให้ยายไป จักคนแน่ไปนำได้โอกาส ปกติยายก็จะไล่ช่วงบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่ล่ะ อยู่ระหว่าง2 ชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้อง ถ้ามีเวลาบางจะไล่ช่วงเมกราของเดือนใหม่ของปีใหม่67เข้ามา67ก็สิว่าแต่66อยู่เลยพี่ ฉันเพิ่มเธอเข้า สวัสดีค่ะ บ่าย2 โมงค่ะยายลำดวนมารายงานตัวเด้อค่ะเด้อ ก็เลย ได้ไล่ช่วงบ่าย บ่ายสองนี่แหละค่ะ ขอจักชั่วโมง เมื่อวานนี้ไลฟ์อยู่เป็นกึกกึกกักกัก จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้อง มื้อนี้นอนช่วงบ่าย น้องซูโม่ไม่สบาย ช่วงเดือนธันวาตั้งแต่วันที่ 13 บ่ได้ไลฟ์สดเลยพี่น้อง เอามาแวะมาทักทาย แวะมาเยี่ยมบ้านยายลำดวน มาทักทายกันแน่ ถามข่าวกันแน่จ้า เป็นจั่งใดแน่ สดช่วงบ่ายๆ เหมือนกัน ไลฟ์ช่วงเช้าช่วงหนึ่งพี่น้อง แต่ไลฟ์บ่ได้เลย เพราะว่าอันมากคือกันเบิดทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง จะไปช้าไปเร็วก็ขอให้ได้ไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มือกันไป เห็นผู้ใดก็ให้กำลังใจทุกคนเนาะค่ะ เพราะเราก็เป็นอันพนักงานพ่อใหญ่มา ว่างบ่เธอ ว่างบ่เธอ กราของเดือนใหม่ของปีใหม่ 67 เข้ามา 67 ก็สิว่าแต่ 66 อยู่เลยพี่น้อง ยายเพิ่งมาไลฟ์อันมื้อแรกของเดือนมกราเนาะพี่น้อง วันนี้น่าจะว่านำกันได้เด้อค่ะเด้อ มาบ้านมาห้องเด็กๆ นี่แหละค่ะ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าก็มีน้ำ เป็นยังไงเพื่อน สบายดีบ่ เป็นยังไงคะ ยายก็มีเวลาช่วงนี้ ถ้าเย็นไปกว่านี้ก็บ่ได้อีกพี่น้อง ต้องทำกับข้าวให้สะสมนาทีนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ไปฮอดไสนำเขาอยู่ ยายก็ได้ ยังอยู่อนุบาลอยู่ค่ะ บางคนเพิ่นก็จะผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะ เพื่อสะสมนาที เก็บคะแนน เก็บอันสะสมนาทีนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มากคือกันเบิดทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง จะไปช้าไปเร็วก็ขอให้ได้ไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มือกันไป เห็นผู้ใดก็ให้กำลังใจทุกคนเนาะค่ะ เพราะเราก็เป็นอันพนักงานพ่อใหญ่มา ยายยังบ่ทันได้ผ่านนำเพิ่นเลยพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ มาทักทาย ขอไปด้วยคนหน่อยค่ะ สะสมนาทีเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงยายเลย ยายก็เว้าอยู่ผู้เดียวแบบนี้แหละพี่น้อง พูดอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ บ่าย 2 โมงค่ะ ยายลำดวนมารายงานตัวเด้อค่ะเด้อ ยายก็มีเวลาช่วงนี้ ถ้าเย็นไปกว่านี้ก็บ่ได้อีกพี่น้อง ต้องทำกับข้าวให้เนาะค่ะ รถก็แล่นดีๆ พี่น้อง ขนาดอยู่ในบ้านเด้นี่พี่น้อง ขนาดยายนั่งอยู่ในบ้าน รายงานตัวค่ะ สวัสดีทุกคน มาทักทายกันแน่ มื้อวานนี้ยายไลฟ์ มื้อวานนี้ไลฟ์อยู่เป็นกึกกึกกักกัก จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้อง มื้อนี้หลานนอนแล้วก็ฟ้าวเลย รีบมาไลฟ์สดเลย อันบ้านก็ติดถนน หลานนอนแล้วก็ฟ้าวเลย รีบมาไลฟ์สดเลย อันบ้านก็ติดถนน ถ้าบางทีเพิ่นนอนช่วงเช้าก็จะได้ ช่วงบ่ายๆ จั่งซี้ก็ได้เอามานั่งอยู่นำเนาะจ้ะ ไลฟ์สดเนาะ นอนช่วงบ่าย น้องซูโม่ไม่สบาย ช่วงเดือนธันวา ตั้งแต่วันที่ 13 บ่ได้ไลฟ์สดเลยพี่น้อง เข้ามาแวะมาทักทาย แวะมาบ้านใดแล้ว บ้านยายลำดวนได้เด้อจ้ะเด้อ แวะมากินน้ำกินท่า เมื่อวานนี้ไลฟ์อยู่เป็นกึกกึกกักกัก จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้อง มื้อนี้เดือนธันวาหลานบ่สำบาย มื้อนี้ก็ฉุกละหุจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง หลาน สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไลฟ์ตั้งแต่เดือนธันวาพี่น้อง หลานนอนแล้วก็ฟ้าวเลย รีบมาไลฟ์สดเลย อันบ้านก็ติดถนน รายงานตัวค่ะ สวัสดีทุกคน มาทักทายกันแน่ มื้อวานนี้ยายไลฟ์อะ มาให้กำลังใจกันแน่เด้อจ้าเด้อ ขอให้ยายไปจักคนแน่ ไปนำหลายคนอยู่พี่น้อง สงสัยเพิ่นสิบ่ทันได้รู้ว่ายายไลฟ์เวลาใดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไลฟ์ตั้งแต่เดือนธันวาพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน เพื่อนๆ ทุกคน ไผผ่าน วิ่งผ่านมากายมาเห็นยายก็แวะมาทักทายได้นะคะ ถ้าบางทีเพิ่นนอนช่วงเช้าก็จะได้ ช่วงบ่ายๆ จั่งซี้ก็ได้เอามานั่งอยู่นำเนาะจ้ะ ไลฟ์สดเนาะ ยายก็มีเวลาช่วงนี้ ถ้าเย็นไปกว่านี้ก็บ่ได้อีกพี่น้อง ต้องทำกับข้าวให้มากคือกันเบิดทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง จะไปช้าไปเร็วก็ขอให้ได้ไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลานนอนแล้วก็ฟ้าวเลย รีบมาไลฟ์สดเลย อันบ้านก็ติดถนนนี่ อีกแป๊บๆก็จะเมษาสงกรานต์แล้วแวบๆแต่ละปีเวลา เมื่อวานนี้ไลฟ์อยู่เป็นกึกกึกกักกัก จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้อง มื้อนี้สดช่วงบ่ายๆเหมือนกัน ไลฟ์ช่วงเช้าช่วงหนึ่งพี่น้อง แต่ไลฟ์บ่ได้เลย เพราะว่าอ่านนำกันได้เด้อค่ะเด้อ มาบ้านมาห้องเด็กๆนี่แหละค่ะ บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าก็มีน้ำ เดือนธันวาหลานบ่สำบาย มื้อนี้ก็สุกละหุจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง หลานมา ว่างบ่เธอ ค่ะ มาทักทาย ขอไปด้วยคนหน่อยค่ะ สะสมนาทีเนี่ยพี่น้อง โมงหนึ่งค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน